ครับ
รางวัลอะไรเอ่ยที่เราได้รับ
อ๋ออันนี้เราได้รางวัลอ่าขวัญใจชาวแคสครับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกของเน็ตกับเจมส์เลย
อ่า ครับผม ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆชาวแคสแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยกันโหวตให้เราได้รางวัลนี้ด้วย ถือว่าเป็นรางวัลที่ถือว่าจะพูดไงดีอะ ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงาน
ใช่ครับผม
อ่า เราแบบว่าแต่งตัวมารับรางวัลเลยไหมวันนี้แบบว่าอลังมาก
อ๋อขอบคุณ
ครับผมก็จริงๆเป็นการแต่งตัวที่เหมือนกับไม่ค่อยเห็นเน็ตเจมส์แต่งครับผมก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้เห็นชุดแล้วก็เหมือนกับเออเซอร์ไพรส์กลับมาแล้วก็เหมือนกับพี่ๆก็จะได้เห็นเหมือนกับสไตล์ใหม่ๆของพวกเราด้วยครับผม
ก็คือมันมีธีมอะไรไหมคะวันนี้
เป็นธีมอะไรหรอ
เป็นธีมอะไรเหรอครับ น่าจะเป็นธีมแบบ ดูยังไงดีอะ
ดูไอเหมือนกับ
คือแบบว่าเขาไม่ได้บอกธีมมาไงแต่แบบว่าเหมือนเขาแบบจับแบบตามความเหมาะสมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วเราเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันมากเลยชุดนี้
อะอะไรนะ
อ๋อ แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันมากเลยธีมนี้ ขอบคุณนะครับผมเพราะว่าพวกเราสองคนก็ไม่เคยแต่งจริงแบบนี้ครับผมแต่อาจจะร้อนหน่อย
อ่า
ไม่หน่อย
ลองลอง
แต่ก็คือตัดสินใจนะได้รางวัลกันไป
ครับผม
ใช่ครับผม
นี่แต่จริงอ่ะได้ข่าวว่าจริงๆแล้วอ่ะปีนี้ศิลปินดาราก็เยอะมากแต่เราได้เป็นขวัญใจเลย
ก็จริงๆมันก็แบบเกินความคาดหมายเราเนาะเพราะว่า คือเราอยากจะบอกว่าแบบทางอุตสาหกรรมของเพลงหรือว่าของศิลปินหรือว่าของซีรีส์นะตอนนี้มันแบบ มันคือมันไปไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็มีนักแสดงที่แบบมีอ่ามีฝีมือมีความสามารถเยอะแยะมากมายก็ขอบคุณทางแคสมากๆนะครับผมที่มองเห็นเราด้วย แต่เราก็อยากจะจะบอกว่าก็ไม่ได้มีแค่เราเนาะมีแบบหลายๆคนมากๆที่อยู่ในเมืองไทยนะครับผมที่มีความสามารถแล้วก็เก่งมากๆด้วยก็อยากจะให้ support เขาทุกคนด้วย
ครับผม
เราอยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนๆบ้างไหมเอ่ย
ก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับทุกคนเลยทั้งเหมือนกับเอ่อที่เพิ่งรู้จักเน็ตเจมส์หรือว่า รู้จักมานานแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกการการ support ทุกคนเลยเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าถ้าไม่มีพี่ๆก็จะไม่มีเน็ตเจมส์ในวันนี้นะครับผมก็จะบอกว่าพวกเราสองคนก็คือขอบคุณมากๆแล้วก็รักมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ก็จะมีมีอะไรตอบแทนแฟนๆไหมคะจะมีจะมีอะไรตอบแทนแฟนๆไหม
จริงๆมีแน่นอนครับผมก็คือจริงๆมี fan meet ที่ไทยแน่นอนครับผมแต่ว่าพวกเรายังไม่ยังไม่ขอขอประกาศว่าวันเวลาเมื่อไหร่ครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับผมเพราะว่าเน็ตเจมส์ก็กลัวพี่ๆแฟนคลับคิดถึงก็เลยรู้สึกว่าจะรีบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นได้ครับผม
อันนี้จำกัดคนนะคะว่าจะกี่คน
ไอ้นะครับ
กี่คนนะแฟนคลับที่จะ fan meet อ่ะ fan meet จะจัดยิ่งใหญ่แค่ไหน ประมาณเท่าไหร่
โอ้ยก็
กี่หมื่นดี
ใจโอ้ยพี่พี่จะมากันหรือเปล่าถ้าเป็นหมื่นนะพี่
อ่าเอาสักพันหนึ่ง
อ่ะก็ก็ประมาณเอเวอเรสพันหนึ่งแล้วกันครับผมก็อยากอยากให้ feel แบบอบอุ่นกันด้วยครับผม
เซฟไว้ก่อนเดี๋ยว
แต่สติไว้ก่อนเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับผม
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างคะเตรียมตัวกันยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวกันยังไงบ้างจริงๆอ่ะเราก็คุย performance กับคุณครูสอน performance เรียบร้อยแล้วว่าอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ว่าเราก็คุยแล้วว่าเขาอยากจะทำเพลงอะไรหรือว่าเราสองคนอยากทำเพลงอะไรก็เหมือนกับให้เสนอเขาไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปคุยกันอีกทีครับผม
ใช่ครับ
ก็คือบนเวทีก็จะมีความพิเศษอีกหลากหลายเลย
ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับผมเพราะจริงๆเดี๋ยวถ้าผมพูดหมดอ่ะเดี๋ยวจะโดนดุ
ไม่ใช่เราเราดูนะ
ไม่เอาดุนะทางออฟฟิศอยู่ดุครับ
แต่เป็นภายในปีนี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปีนี้
ปีนี้แน่นอนครับผม
บอกบอกเดือนได้ไหม
ฮะ
บอกเดือนได้ไหมก็น่าจะตั้งแต่เดือนนี้ถึงเดือนสิบสองกันครับ
ไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนๆจะได้เตรียมเก็บเงินไง
อ่าอ๋อไม่ครับผมก็อ่าจริงๆเราอยากจะบอกว่าเก็บตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ ใช่ครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวมีแน่นอนครับ
เร็วๆนี้ก็คือจะประกาศแน่นอนว่าที่ไหน
อ่าใช่ครับผมแต่ก็ยังไม่บอกว่าแบบเดือนไหนหรือว่าช่วงไหนอะไรอย่างงี้
แขกพิเศษนะคะแขกรับเชิญเริ่มดิวหรือยัง
แขกรับเชิญก็จริงๆเราก็มีคิดอยู่เนาะว่าแบบเราอยากจะแบบเอาใครมาหรือว่าเราอยากจะจัดโชว์แบบไหนให้แบบมันแตกต่างจากหลายๆโชว์ที่เราเคยโชว์มาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยขออุบไปก่อนดีกว่า
ตั้งใจโชว์กี่ชั่วโมง
ฮะ
ตั้งใจจะโชว์กี่ชั่วโมง
สักสามวันอย่างเงี้ย
สองวันเลยเหรอ น้อยไปหรือเปล่า
พูดเล่นอุ้ยน้อยไปแล้วเหรอจริงๆครับผมก็รับรองเลยครับผมว่าสนุกแน่ๆใช่ครับ
เดือนไหนนะคะ
ยังยัง ไม่ได้บอกไม่ได้
คิดว่าอยากจะเป็นธีมประมาณไหน
ก็จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าคือความชอบของเรามันต่างกันใช่ไหมครับก็คือก็ถ้าเผื่อส่วนตัวคนที่ติดตามเจมกับเบสอย่างเงี้ยเจมก็จะชอบร้องชอบเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนของพี่เนี่ยก็จะชอบแบบเกี่ยวกับการ acting หรือว่าแบบศาสตร์อะไรบางบางอย่างก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันจะเกิดมาแบบไหนอะไรเงี้ย
ลักษณะฝั่งนู้นดูเกรงๆนะคะ
ดูเก่งๆดูเก่ง
นะครับผม
ฝั่งนู้นดูเกรงๆนะคะ
ไม่เก่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดทุกอย่างครับผม
กลัวหลุดงั้นเดี๋ยวชวนแฟนๆหน่อยค่ะใกล้จะเปิดบัตรซื้อบัตรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็จะบอกว่าคือก็ฝากทุกคนเหมือนกับเอ่อเตรียมตัวสำหรับแฟนมีตพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็จะบอกว่าคือวันเวลาอะไรจะรีบบอกให้เร็วที่สุดครับผมก็ขอแบบขออุบไว้อีกนิดนึงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าสะดวกมาก็อยากให้มากันเนาะใช่ครับผม
พี่ถามไม่นึงสิ
ครับ
จะมีโอกาสเอาน้องแมวของเรามาแบบว่า fan meet ยินดีบ้างไหม
จริงๆอะผมก็อยากนะผมอยากจัด fan meet ของน้องจูจูแต่ว่าไม่รู้น้องเขาจะน้องเขาจะชอบหรือเปล่าอีใช่ก็แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับเข้ากับคนได้มากขึ้นแล้วครับผมใช่ก็ถ้าทางผู้ใหญ่ เกี่ยวกับแมวอีกก็เข้าได้นะครับผมเข้าได้ครับ
เราเข้ากับเจมส์ได้หรือยัง
ๆฮะ
แล้วน้องแมวเข้ากับเจมส์ได้หรือยัง
อ่าเจมอาจจะเข้ากับแมวไม่ไม่ได้แพ้แมวไม่ได้
แพ้ได้หมด
ใช่ครับผม
ให้แฟนๆฝากติดตามด้วย
เอาละครับ
อ๋อโอเค ครับผมก็แฟนๆครับผมถ้าใครคิดถึงพวกเราสองคนนะครับผมก็สามารถติดตาม ย้อนหลังดูได้อย่าเล่นกับนนท์นะครับผมสามารถเอ่อย้อนหลังได้ที่มันดี Channel นะครับผมแล้วก็ uncut ที่ไอซีครับผมแล้วก็พวกเราสองคนยังมีพี่เจตคนกลางต่อครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็คือไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอครับผมแล้วก็ซิงเกิลเดี่ยวของเจมส์ด้วยก็อ่าเพลงเพลงเกมครับขอฝากด้วยนะครับ
ดีใจด้วยอีกครั้งเลยนะครับ